ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ อันนี้ก็จะมานะครับ เขียนโปรแกรมนะครับเขียนออกแบบวงจรนะครับ วงจร Astable Multi-Vibrator นะครับ โดยใช้ ไอ ซี เอ็น อี ห้าห้า นะครับ ก็จะมาออกแบบกันนะครับ เป็นเอาง่ายๆครับ เป็นวงจรไฟกระพริบนะครับ แต่ว่าใช้ ไอ ซี นะครับ ในการที่จะมาควบคุมนะครับผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะครับ New Project นะครับผมจะสอนการใช้โปรแกรมเบื้องต้นเลยนะครับ โปรแกรมนี้นะครับเป็นโปรแกรม Proteus นะครับ Proteus เวอร์ชัน แปดจุดเก้า นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนดาวน์โหลดอีกทีนึงนะครับ ให้ผมได้ไฟล์ที่ชัวร์และแม่นยำก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ การตั้งชื่อนะครับ name นะครับ หรือโปรเจกต์เนี่ยอย่าลืมตัวนี้ครับ .pds นะครับ .pds prj นะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่งั้นมันจะขึ้นแบบ มันจะเซฟไม่ได้นะครับ แต่ตั้งเป็นตั้งเป็นภาษาไทยก็เซฟไม่ได้ครับ ต้องตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตั้งง่ายๆครับ อย่างเช่นวงจรนี้ astable ใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้งชื่อ แอล อี ดี เอ็น อี ห้าห้าห้า แค่นี้นะครับ เอาพิมพ์ใหญ่ เอ็น อี ห้าห้า นะครับ สองอ่าคือคือทำไมผมตั้งเป็นสอง เพราะว่าผมเคยทำก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวจะสับสนกันนะครับ อันนี้คือการเลือกตั้งค่าหน้ากระดาษที่มันจะทำการเอาลายปริ้นออกมา ที่ที่จริงอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ครับคำว่า defense ตรงนี้นะครับ อืม ถ้าเราไม่ได้แบบ ไม่ได้เอาไม่ได้เอาแผ่นปริ้นออกไปอย่างหน้ากระดาษนะครับ เราก็เราก็ไม่ต้องเลือกอะไรที่จริงมันมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าติดตั้งใหม่ๆ แต่ของผมเอาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับของผม อันนี้ก็คือ เอ สี่ ทั่วไปนะครับมาตรฐานนะครับ โอเคก็กด next ครับผม อันนี้ไม่ต้องคลิกอะไรก็ next ครับ อันนี้ก็กด next ครับผม ถึงหน้านี้แล้วก็กด finish ครับ โอเคนะครับ การซูมเข้าซูมออกตารางเนี่ยครับ ใช้ลูกกลิ้งของเมาส์เอานะครับ การทำโปรแกรมนี้นะครับ แนะนำให้มีเมาส์สักอันนึงนะครับ เมาส์อะไรก็ได้นะครับ เมาส์อะไรก็ได้ที่มันสามารถใช้งานได้นะครับใช้ลูกกลิ้งในการนี่ครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกเอานะครับ สมมุติลูกศรตรงนี้ มันก็จะซูมไปตรงนี้ครับลูกศรตรงนี้มันก็จะซูมออกมา ซูมออกมา อย่างนี้ครับขึ้นอยู่กับลูกศรขึ้นอยู่กับลูกศรเมาส์นะครับ ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนถ้ามันอยู่ตำแหน่งนี้มันก็จะซูมเข้ามาตำแหน่งนี้นะครับ โอเค อันนี้คือมองเห็นได้ชัดเจนนะ เพราะมันเป็นตารางแบบนี้นะครับ เอาง่ายๆทำให้มันเป็นแบบนี้ก็พอนะ ถ้าจะเลื่อนตารางครับทำไง อ่า ถ้าจะเลื่อนนะครับนี่ครับ ก็มาที่นี่ครับตรงนี้ อ่า ตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ ใกล้ๆกับ P กับ L นะครับ ใกล้ๆกันนี่ ก็เลื่อนครับ สามารถเลื่อนไปไหนก็ได้ครับ ตามใจชอบเลยนะครับ เราจะวางตรงไหนก็ได้นะครับ ผมจะขอวางในกรอบแล้วกันเพื่อเป็นเพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการเลือกอุปกรณ์ครับ การเลือกอุปกรณ์นะครับ ก็กดตรงนี้ครับ ที่จะเป็นสัญลักษณ์เหมือน op amp นะครับ Com- component นะครับ component mode นะครับไอ้ component mode ขอโทษนะครับ ภาษาอังกฤษอาจจะตกบ้างนะครับ ขออภัย ที่มันจะเหมือนสัญลักษณ์ op amp ครับตรงนี้กดเข้าไปนะครับ เข้าไปแล้วก็กดนะครับ ตัว P ตัวนี้เลยนะครับ กด component mode นะครับ แล้วก็กดตัว P นะครับ ตัวย่อตัว P ตัวนี้นะครับ อ่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ นี่คือผมเขียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คือวงจรที่ใช้ได้จริงนะครับ เราจะกัดปริ้นออกมาทำเป็นวงจรนะครับ ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้กัดปริ้นนะ ไม่ได้กัดปริ้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนการเอาลายปริ้นไปใช้งานนะครับ จะสอนกลับด้านสอนทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับลายปริ้นนะครับ อ่าโอเค นี่ครับ นี่คือวงจรมันนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ มี R ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานเราเอาตัวเดียวก็ได้นะ เอาค่า หนึ่ง K แล้วกันครับ โทษทีครับ มันต้องพับหน้าจอนี้ก่อน อ่าโอเค เอาแล้วก็พิมพ์ไป หนึ่ง เค ครับ แล้วก็ไปเลือกนี่ครับ ไปเลือกโหมด อ่า category นะครับ category ตรงนี้นะครับ ก็มาเลือก resistor นะครับ เลือก resistor แล้วถ้าจะเป็นตัวต้านทานทั่วไปมาตรฐานตามตลาดที่เราเรียนมานะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ sub category นะครับ เออ ตรงนี้แหละครับ อ่ะ เนี่ย ก็กด ศูนย์จุดหก วัตต์นะครับ แล้วก็มาเลือกเอาเลยครับ มา fix มันจะ fix ค่าให้นะครับ หนึ่ง เค อ่ะ หนึ่ง เค ก็มีครับ เราจะกด double click หรือกดโอเคก็ได้นะครับ เราเลือกมาแล้วครับ อ่ะผม double click แล้วกันครับ ผมขี้เกียจเข้าออกบ่อย อ่า ตรงนี้จะเป็น อ่า ที่เป็น ศูนย์จุดสี่ มิลเนี่ยครับ ที่เป็น อ่า เนี่ยครับ มันจะเวลาเราเอาไปลงปริ้นนะครับ เวลาเราเอาไปลงแผ่นปริ้นหรือว่าเอาไปออกแบบนะครับ มันจะเป็นขนาดนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้จริงนะครับ ที่ใช้ในแผ่นปริ้นจริง มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขนาด ศูนย์จุดสี่ หรือขนาด ศูนย์จุดเก้า ก็ได้ มันขอแค่มันไม่ต่างกันมากอะครับ แต่อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์เฉยๆนะ ไอ้ตัวนี้ครับเราก็กด อ่า แล้วก็กดได้แล้วนะครับ เราก็ไปดูอุปกรณ์ตัวไป อุปกรณ์หลัก เอาอุปกรณ์ที่ผมจำได้ก่อน ก็จะมี เอ็น อี ห้าห้า นะครับ ก็พิมพ์ไปเลย อ่า เบอร์ที่เราจะพิมพ์เนี่ยครับ มันจะเหมือนเบอร์ที่เราเรียนมาเลยนะครับ นี่แหละครับ ข้อดีของโปรแกรมนี้คือมันใช้ มันหาอุปกรณ์ง่ายครับผม อ่ะ เอ่อ แล้วก็พิมพ์ไป เอ็น อี ห้าห้าห้า นะครับ นี่ครับมาแล้วครับ อ่า analog นะครับ เป็น ไอ ซี เอ็น อี ห้าห้า เป็น ไอ ซี นะครับ timing นะไอ ไอ ซี timer ผมพูดผิดขอโทษ ไอ ซี timer นะเป็น ไอ ซี ความถี่นะครับ หน่วงเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็กด ดับเบิลคลิกไป โอเค จนกว่ามัน ถ้ามันขึ้นตรงนี้ครับ ถ้ามันขึ้นตรงนี้ครับ เนี่ย ถ้ามันขึ้นตรงที่เมาส์ผมชี้ครับ แสดงว่าอุปกรณ์มันได้มาจัดระเบียบจัดวางไว้ตรงนี้แล้ว พร้อมที่จะไปนำไปเขียนแบบแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็ แอล อี ดี ครับ อ่า อุปกรณ์หลักๆเลย นี่ครับ แอล อี ดี ถามว่า แอล อี ดี ตัวนี้ใช้ได้ไหม ผมบอกนะครับว่า แอล อี ดี นี้ไม่สามารถแสดงผลได้นะครับ เพราะว่า แอล อี ดี นี้มันเป็นแค่ เอ่อ ผมจะพูดว่าไงดี มันเป็นแค่ มันเป็นแค่ไฟล์ มันเป็นแค่ตัวไฟล์มันนะครับ เป็นแค่โครงสร้างของมันเฉยๆ แต่ถ้าอยากให้แสดงผลแล้วก็มาดูครับ มาดูที่ แอล อี ดี ตรงนี้ครับ มาดูที่เป็น Active ครับ อ่า เราดูตรง Library ดีๆครับ มันจะเป็น แอล อี ดี มันจะมีสีน้ำเงิน สี สีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ สีเขียวแล้วก็สีแดง สีเหลืองนะครับ อ่า โอเคครับ คือเป็น Active แบบนี้มันจะแนะนำให้เอาสีนี่ครับ ที่มันไม่ใช่พวกไบต์ครับ แนะนำให้เอาพวกนี้ดีกว่า ไอ้พวก blue green red yellow ทั้งหลายครับ อ่ะ แต่ผมจะเอาเป็นสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินแล้วกันครับ แล้วแต่ความชอบนะ การกินกระแสนะครับ การกินกระแส <coughs> ขอโทษครับ การกินกระแส อ่า การป้อนแรงดัน แรงดันตกคร่อม มันเท่ากันหมดนะครับ เพียงแค่เราเลือกสีเฉยๆนะครับ อ่า ก็แล้วแต่สีที่คุณจะต้องต้องการจะใช้นะครับ โอเค แล้วก็มาดูต่อครับ มีอะไรบ้างครับ อ่า มี C ครับผม C สิบ ไมโครนะครับ C สิบ ไมโคร เราจะพิมพ์แบบนี้ก็ได้ครับ พิมพ์ cap ก็เลยก็ได้ cap อ่า พิมพ์ cap ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานี่ครับ cap ตัวนี้จะไม่มีขั้ว อันนี้จะมีขั้วเป็น C electrolytic นะครับ ตัวนี้จะมีขั้วนะครับ อ่า C C แบบไบโพล่าอะไรประมาณนี้ครับ <coughs> จะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดูนี่ครับ ถ้าจะเอาไปใช้ในแผ่นปริ้นจริงๆ แล้วก็ต้องดูนะครับ ที่ตรงนี้ครับ เราต้องดูดีๆนะครับ เวลาไปลงแผ่นปริ้นนะครับ เผื่อมันผิดเบอร์ผิดอะไรก็ต้องดูดีๆนะครับ เอาแบบ electrolytic แล้วกันครับ แบบพื้นฐานนะครับ แล้วเราจะไปเปลี่ยนค่าทีหลังได้นะครับ เราเปลี่ยนค่าทีหลังได้ โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อ่ะอุปกรณ์หลักๆที่ใช้นะครับในวงจรนี้ เอ็น อี ห้าห้า ครับ จับมาครับ สามารถ สามารถโยกย้ายได้นะครับ โดยการที่กดกดที่ตัวอุปกรณ์นะครับ กดที่ตัวอุปกรณ์นะครับหนึ่งทีปุ๊บ ให้มันขึ้นสีแดงทั้งหมดก่อนแล้วค่อยย้ายครับ ย้ายไปตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ถนัด แล้วแต่ความสะดวกนะครับ โอเค ทีนี้ก็ เรามาดูก่อนนะครับ ว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับ เส้นวงจรเราจะเอาขาสี่กับขาแปดจ้ำหากันก่อนนะครับ ตามวงจรเลย ขาสี่กับขาแปดจ้ำกันครับ โอเค ตามวงจรแล้วต่อไปครับ ขาสองกับขาหกครับ ขาสองกับขาหกจ้ำหากันเลยนะครับ การที่จ้ำหากันนะครับ เราก็ต้องดูที่ขาตรงนี้ครับนะแล้วก็ลากไป นะลากไปยังยังวงจรนะครับที่เราได้ออกแบบหรือ ตามตัวอย่างนะครับ อะไรประมาณนี้ สามารถย้าย ค่าเบอร์ได้นะครับ ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้ ยู หนึ่ง นี่ก็คือเป็น บ่งบอกว่าเออนี่คือ ไอ ซี ตัวที่หนึ่งนะ อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็มาดูอีกนะครับ ว่าต่อยังไงอีกเอ่อ <coughs> เราลงต้นทานก่อนแล้วกันนะครับ ลงต้นทานไว้ตรงนี้ หนึ่ง เค หนึ่ง สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว อ่าลง หนึ่ง เค ไว้ก็ได้ครับ เราถ้าจะเปลี่ยนค่าทำไงครับ กดตรงนี้ครับ ตรงเบอร์นี่ครับ ตรง หนึ่ง เค เนี่ยครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่านี่คือขึ้นมาแล้ว สามารถเปลี่ยนค่าตามที่ เราต้องการได้นะครับ อย่างตรงนี้ครับใช้ สี่จุดเจ็ด เค ห้าม สี่จุดเจ็ด เฉยๆนะครับ ต้องมี K ด้วยนะครับ ถ้าเป็น สี่จุดเจ็ด เค โอห์ม ต้องมี K ด้วย ถ้าไม่มี K มันจะเป็น สี่จุดเจ็ด เฉยๆนะครับ โอเค เปลี่ยนแค่นี้ก็ได้ครับ อ่า เปลี่ยนแค่นี้ อันนี้มันใช้เบอร์อะไรนะ อ่า มันใช้ค่าอะไร ห้า ห้าสิบหก เค แล้วก็เปลี่ยนไปแล้ว ห้าสิบหก เค มันเปลี่ยนง่ายครับ เปลี่ยนง่าย เราเอาตัวทานตัวเดียวมาเปลี่ยนค่าทีหลังก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลาค้นหา ตาลายครับ จริงๆ ถึงมันหาอุปกรณ์ง่ายก็จริง แต่มันตาลายนะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ จะค้นหาเบอร์เลยก็ได้นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ผมจะนำขา อาร์ สาม มาไปหาขาสี่ขาแปดก่อนนะครับ นี่ขา อาร์ สาม ตรงนี้ ไปหาขาสี่ขาแปด โอเค พอตรงนี้ครับ ขา อาร์ สี่ ไปยัง อาร์ สาม นะครับ ก็ลากไปเลย กดลากก็ลากไม่ไม่ยากครับผม กดลากนี้แล้วก็ไปยังที่เราต้องการ หรือไปยังที่วงจรกำหนดอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ลง C ครับ เอาขอโทษโทษโทษ อ่า cap electrolytic นะครับ อ่า ค่าที่ฟรีเข้าให้ก็เป็นหนึ่งไมโคร แต่เราใช้สิบไมโครครับ เราก็กดเหมือนเหมือนกับการเปลี่ยนค่าของ อ่า R นะครับ คลิก ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ หมายเลขค่านะครับ แล้วก็ใส่ สิบ ไมโครฟารัดแค่นี้ครับ มันมันใช้ไม่ยากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะซูม ผมจะซูมให้ดูนะครับ เพราะผมถ่ายในโน้ตบุ๊กนะครับ ความละเอียดมันอาจจะ ไม่มากนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูให้ดูคลิปด้วยความละเอียดสูงนะครับอยากชัดๆนะครับ ผมแนะนำให้ดูลายนอนนะครับ โอเค ขา หนึ่ง เค ตรงนี้จำหากันนะครับ ขา สาม ขา สาม นี้เป็นขา output นะครับ ขา output ของ เอ็น อี ห้าห้า นะครับ ขา หนึ่ง เป็นขา ground นะครับ ขา แปด เป็นไฟเลี้ยงวงเป็นไฟเลี้ยงวงจรนะครับ ขา สี่ เป็นขา ผมไม่แน่ใจว่าขาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นสัญลักษณ์ให้ดูนะครับ แล้วอ่า C สี่จุดหนึ่ง อ่าอ่าสิบไมโคร ผมพูดผิด ขอโทษที สิบไมโครนะครับ มันจะวิ่งมา หาขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งก็เป็นขา ground นะครับ มันจะวิ่งมาหาขาหนึ่งก่อน ก็นี่ครับ นี่ อันนี้คือวงจรถึงกัน แต่ถ้าใครไม่ชัวร์ว่าวงจรมันถึงกันหรือไม่นะครับ ว่าไอตัวขา ซี หนึ่ง นะครับ กับ ground เนี่ยมันถึงกันหรือไม่ หรือว่าตัวอื่นนะครับ เราก็กดคลิกทีนึงให้เป็นสีแดงแล้วก็ลากไปไหนก็ได้ครับ เออถ้าแบบนี้ถึงครับ ถ้าแบบนี้คือถึงแล้วนะครับ ถ้าแบบนี้คือถึงแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันถึงให้เราอยู่แล้วครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ ต่อไปนะครับ จากขาเจ็ดนะครับ จากขาเจ็ดก็จะวิ่งมายัง อาร์ สาม มาระหว่าง อาร์ สาม กับ อาร์ สี่ นะครับ ต่อคอม อาร์ สาม กับ อาร์ สี่ ไว้ โทษทีครับ แล้วก็ on มาสามารถเอาเส้นทับกันได้นะครับ วงจรไม่ได้ถึงกันอ่าเส้นวงจรตรงนี้ครับ เส้นตรงเนี้ย เราเอาทับกันก็ได้นะครับ แต่จะเอาความสวยงามก็ได้ครับ เออการลบเส้นนะครับ การลบเส้นเราก็กดที่เส้นครับ กดคลิกขวาทีนึง แล้วก็ delete y นะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ได้ยากนะครับ ผมก็จะ y ลงมานี้นะครับ y ลงมาตรงนี้ ผมว่าตรงนี้ work สุดนะครับ อ่า โอเค ต่อไปครับ จากขาหนึ่งระหว่างขาหนึ่งกับ ซี หนึ่งเนี่ยครับ เอาง่ายๆเป็นกาวครับ แล้วก็ลาก อ๋อ ขอโทษที มันต้องใส่ แอล อี ดี ก่อน ขอโทษนะครับ อาจจะสับสนไปหน่อยขออภัยนะครับผม อ่า อ่า ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ต้องเลื่อนขึ้นมาอีก R R หนึ่ง เค นะครับ มีไว้ลดกระแสนะครับ อ่า มีไว้ลดกระแส อ่า ถูกแล้ว เมื่อกี้ถูกแล้ว ผมลบทำไม โอเค ขอโทษทีครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ มันแก้ไม่ยากนะครับ วงจรนี้มันแก้ไม่ยาก เราทำผิดแล้วก็กดนี่ครับ ตรงนี้เป็นตรงย้อนกลับนะครับ อ่า ย้อนกลับได้ มันไม่ได้ยากครับ มันใช้งานไม่ยาก แล้วก็ หนึ่ง เค ตรงนี้ก็ แอล อี ดี สีเหลืองใส่นะครับ อ่า โอเค แล้วก็ลากใส่ครับ ลากจากขา ground มาตรงนี้นะครับ มายังขา ดี สอง อ่า ดี สอง ขาแคโทดนะครับ อ่า ขาของอุปกรณ์แต่ตัวมันมันเหมือนกับที่เราเรียนมาเลยครับ เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่า ไอ ซี เอ็น อี ห้าห้า บางทีขาสี่ไปอยู่ล่าง ขาสี่ไปอยู่บนอะไรครับ ก็แล้วแต่โปรแกรมนะครับ แล้วแต่โปรแกรม แต่ว่า ขาที่ใช้งานนะครับ ความหมายของขามันมันเหมือนกันนะครับ อตอนนี้ก็ เหลือนะครับ ก็ขาสองกับขาหกระหว่างขาสองขาหกก็ไปไปหายัง C ระหว่างขา ซี หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สี่ นะครับ แล้วก็จำหากันแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปหาค่า ขาที่ห้าเนี่ยครับ ขาห้าของ ไอ ซี เนี่ยครับ มันไม่ได้ใช้งานแล้วก็ปล่อยลอยไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ต่อไปเราใช้แหล่งจ่ายครับ เราใช้แหล่งจ่าย แหล่งจ่ายมีหลายรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับ กดเข้าไปที่ P ตรงนี้ครับ กดเข้าไปที่ตรง P ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่า cell cell เนี่ยก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ เหมือนกัน หรือจะเอาแบตเตอรี่ตรงนี้ก็ได้ครับ เป็นบวกกาวก็ได้นะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้ อ่า เป็นแหล่งจ่ายนะครับ สามารถเปลี่ยนค่าได้ทั้งสองอัน อันนี้ก็เปลี่ยนค่าได้ อันนี้ก็เปลี่ยนค่าได้ แต่มันจะแตกต่างกันที่ อ่า มันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะ โอเค แล้วก็กด double click เข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็มาวาง จะใช้ เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ วงจรพวกนี้ โอเค แล้วก็ลากมา อันนี้เป็น ground นะครับ ground ก็ลากมาหา ซี หนึ่ง นะครับ โอเค แล้วก็ลากมา แค่นี้ครับ กด run เลยครับ เห็นไหมสลับกันแล้วครับ อขอโทษผมไปเร็วหน่อยเมื่อกี้ครับ ถ้าเราจะทดสอบการทำงานของวงจรนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ ตรง มุมขวาล่างสุดของโปรแกรมนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่หน้า Windows นะ ไม่ใช่หน้า Windows ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงตรงเพนะครับ ก็กดไปครับ อ่า มันก็จะกระพริบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่ครับ อ่า มันก็จะกระพริบนะครับ นี่คือใช้งานได้นะครับ ไอ้ที่มันเป็นตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยระหว่างสี ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น อ่าเขาเรียกว่ามันเป็นการทำงานของ output ที่มันออกมาจากขาสามหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า โอเค นี่คือทำงานได้จริงนะครับ อ่า สามารถนะครับ นำไปต่อ วงจรในชีวิตจริงได้นะครับ ซื้อค่าอุปกรณ์มานะครับ ก็จดจดค่าอุปกรณ์ใส่กระดาษไว้แล้วก็ไปซื้อตามร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทั่วไปใกล้ๆบ้านท่านนะครับ ที่ท่านรู้จัก นะครับ ท่านก็ไปหาซื้อมาทำเล่นๆได้ แบตเตอรี่ เก้า โวลต์เนี่ยก็ใช้แบตเตอรี่ เก้า โวลต์สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมดำของ Panasonic ก็ได้นะครับ ขอให้มันเป็น เก้า โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ก็ได้ ใช้แบตเตอรี่รถรถยนต์ก็ได้ แบตเตอรี่มอไซค์ก็ได้ครับ หรือจะใช้แบตลิเธียมก็ได้ที่เราจะทำการทดสอบ มันสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นวงจรนะครับ อะสเตเบิ้ล มัลติไวเบรเตอร์ นะครับ โดยใช้ ไอ ซี เอ็น อี ห้าห้า หรือเป็นวงจรไฟกระพริบแบบใช้ ไอ ซี นะครับ ไฟกระพริบสองดวงนะครับอ่าสองดวงนะครับนี่ครับมันก็จะกระพริบขึ้นนะครับ ถ้ามันอยากให้มันกระพริบเร็วหรือช้าแล้วก็ ไปเปลี่ยนค่า C ได้นะครับ แต่ถ้าเรารันอย่างนี้อยู่ครับ เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ เราต้อง ไปกด หยุดเล่นก่อนนะครับ กดตรงสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ ก็กดไป มันก็จะหยุดเล่น แล้วก็เปลี่ยนค่าได้เลยครับ ลองเอา สี่สิบเจ็ด ไมโคร ผมแนะนำนะครับ เอาค่าที่มีตามตลาด ที่มีขายจริงนะครับ แล้วก็กดไปครับ อันนี้มันก็จะกระพริบช้า มันก็จะกระพริบช้านะครับ จะกระพริบเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับค่า C นะครับ อันนี้ก็จะกระพริบช้าหน่อยครับ เราลองเปลี่ยนค่า เอา สามจุดสาม แล้วกันครับ ดูมันจะกระพริบพริบเร็วขนาดไหน ดูเร็วไหมครับทุกคน <laughs> นะครับ อันนี้คือช่วงที่มันคลายประจุเก็บประจุคลายประจุอะไรประมาณนี้แหละครับ มันก็จะ ขึ้นอยู่กับค่า C นะครับ วงจรไฟกระพริบแบบใช้ทรานซิสเตอร์ก็เหมือนกันครับ มันจะกระพริบเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับค่า C นะครับ มันจะเป็นช่วงชาร์จกับช่วง discharge อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันอันนี้จะใช้ C ตัวเดียวและมันจะใช้ มันจะใช้อ่า ไอ ซี ทำ ไอ ซี timer ในการที่จะสั่งมันนะครับให้ทำงานแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรประมาณนี้นะครับ หลักการมันก็ไม่ยากครับผม เป็นวงจรง่ายๆ สามารถเขียนเล่นๆได้นะครับ แก้สิ่งนะครับ หรือจะเป็นการฝึกฝีมืออะไรประมาณนี้ครับก็ทำได้ครับทำได้ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ผมผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นใดๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมนักศึกษานะครับแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ นายอลงกรณ์มูลกันนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ